ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็พบกับพี่ใหญ่แล้วครับผมวันนี้พี่ใหญ่จะพามากิน หอยทอดนะครับหอยทอดกระทะ เจ้าเก่าซื้อกินประจำครับ เจ้าของร้านครับ ประมาณอยู่ตามตลาดนัดนะครับ บางทีก็2 นัด 3 นัดค่อยมาที่ <laughs> นะครับนี่เจ๊เจ้าของร้านเอา2 กล่องครับวันนี้ครับ เหมือนเดิมครับน้ำจิ้มขอสัก3แจ้งสีพ่อ
จ้า
นะครับ ติดตามได้ครับผมทางพี่ใหญ่พาชิมนะครับทางช่อง YouTube
ให้สี่ถุงเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ ขาดน้ำจิ้มไม่ได้ ครับผม กล่องละ40 บาทเองครับผม
ขอบคุณค่ะ
ได้เยอะด้วยครับ เจ้านี้อร่อยครับอร่อย หากินได้นะครับตามตลาดนัดนะครับคลองถมนะครับ ไม่รู้แกไปตลาดไหนบ้างครับ เจ๊ ตลาดวันจันทร์นี้อยู่ไหน
จันอยู่นี่
วันจันทร์อยู่บ้านเทื่อม
วันอังคาร
วันอังคาร
อยู่ หนองแสงอยู่บ้านหนองไฮ
อยู่อำเภอหนองแสงบ้านหนองไฮ
วันพุธก็หนองอันนนสูง
วันพุธโนนสูงนี้ในอำเภอเลยบอกครับ
ได้อยู่ ตรงวันสอนขับรถอ่ะ
ฮะสอนขับรถโอ้ตรงสอนขับรถตลอนะครับ
ตลาดนัด จ้า
วันพฤหัส
วันพฤหัส หนองไฮอีก
หนองไฮอีกนะครับ วันศุกร์
วันศุกร์ปากคาด
ปากคาด ปากไก่หรือปากคาด
จ้าวันเสาร์ก็หนองไฮวันอาทิตย์หนองคาย
เดี๋ยวยัง
วันเสาร์หนองคายหนองไฮวันอาทิตย์หนองคายตลาดรถไฟนะบอก อ๋อหนอง
ว่าตืม เพราะว่าผู้นั้นเฮ็ดซอยบ่ได้ สิรับรองบ่ผู้นั้นก็ตาบอดอยู่หัน
เสียแห้งจะตื้มไม่อีกไง ยากอีกเลย
จังบ้านตัว
แล้วตึ๊บไปเลย
จะลอยไปเฮ็ดหยังไปอีกคนเนี่ย
ไปเร็วก็โควิดอีกเนี่ย
ปวดหัวหนักหัว
นั่นแหละ ท่านผู้ไปก็ไปแล้วเนี่ยนี่
จ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านสวัสดีแล้วบ่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วย
สวัสดี แม่
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
ครับ
วันนี้ก็พบพ่อครับ
ครับ
ผู้ใดพี่ใหญ่
พี่ใหญ่พี่นายกับฟูจิแล้วก็โชอีครับ
ครับโอ้มื้อนี้ได้เฮาได้เมนูหยังครับผมหอยทอด
หอยทอดครับ
หอยทอดครับมีหยังก่อนนี่ถั่วงอก อันนี้ลวก เพิ่มอีกนะครับนี่ นะ อันนี้แจกอาวุธครับแจกอาวุธอันนี้อาวุธของน้องครับ อันนี้ของอาวุธของอ้ายครับมาครับมานั่งครับ ทีมงานน้ำลายใหญ่ครับผม มาเว้าหลายใหญ่ห้างครับผม เสื้อนแซบครับอันนี้หอยทอดนะครับส่งเข้ากันก็ได้เด้อนี่ มา โดนๆได้มีโอกาสนะครับ เอิ้นลูกมากินน้ำนะครับ สุเทียนี่เพิ่นกินก่อนนะครับ เยอะมากเลยแล้ว ซื้อมา2กล่องครับมัน อยู่แล้ว นักอยู่แล้ว น้องถึงปะ
ลูก
ถึงเยอะ
ให้ตก
ไม่รู้ว่าไม่ผักแก้มเนาะ ของช่วงว่างเลยอ่ะ
พ่อก็เป็นพักนะครับ
จะได้ซื้อมา3กล่องเนาะ ทำไมยังเด้อครับ อันจะซื้อมาบ่กินน้ำ บ่มารีวิวน้ำ นะครับ นี่โอ้กุ้งตัวใหญ่ๆครับนี่
ขอนะ ใครครับ ดูคนใคร ใคร
ใคร
มึงใคร
ลงออกลงออก
มึงกู อืม
ตัวใหญ่เลย คือว่ากินหอยๆเนี่ยผมมัก ซื้อถั่วงอกมาลวกเพิ่มอีกนะครับ
บ่พอครับ
รสชาติมันจะได้แซ่บๆกรอบๆ จ้องเข้ากันแล้วเป็นยัง หรือเนาะ
พ่อ ทำไมบ่ซื้อสามกล่อง ทำไมบ่ซื้อสามกล่อง
บ่ ย่านลูกบ่กินน้ำเนาะ
เหลือไว้แม่นำ
แม่บ่กิน
เหลือไว้นำ
แม่บ่มัก
เหลือไว้แม่
อืม
เติมน้ำกันต้อง
เผ็ดกันบ่ ฮะ
ยัง
อืม
อืม อร่อย อร่อย
มาใกล้ๆมาใกล้ๆอย่างเงี้ยอืม อืม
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 อืมครับ อืมครับ
อืม กินก็อิ่มหรือเปล่า เอาน้ำจิ้มไม่พออีกนะ
โอ้ยใส่
ครับยูสู้แล้ว พูดเยอะ
อืม สมัครครับพี่น้อง
หึ
สมัครครับพี่น้อง
โอ้สมัครครับโอ้ อืม นี่
ส่งละ
หึ
แม่
เอาป่ะเอา มามันหน่อยอิ่มเนาะ
เออหนาวก็มีสูง
ฮะ
เอาน้ำจิ้มกับพี่สูนี่
เอาป่ะ อ้ายอิ่มหรือเปล่า
อิ่มแล้วครับ
ปานจับปูใส่กระด้ง
ตอนแรงๆไปสิปลาครับ
หืม
ตอนแรงๆไปสิปลาครับ
บอก
อันนี้บ่แม่นองุ่นคือราสเบอร์รี่ครับ
หืม องุ่น
ยังไงกุ้ง นึกว่าอิ่มหรอ
กุ้ง เจ้าครับ
ยังนี่
แม่กินแต่ของนอก
มาแล้วครับผมเอา หอยทอดไปให้แม่ครับ
อืม อืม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 หอย
อืม
มันจะเป็นองุ่น อันนี้ก็จะเป็น ขนมสั้น ขนมสั้น
มาตัวไอ้ หอยหอย เดี๋ยวหอยเลย หอยเจอ ใบตองครับพี่น้อง อาจารย์คือใบตองครับพี่น้อง หอยครับ
เนาะ
อร่อย
อืม อืม เนี่ย
หอยเลยมัน น้อง บอกครับ
ต่อไปผลไม้
บอกครับ
องุ่น
บอกครับ เออมีไซบุรี
เอา ลองจิ้มอีกจะคำเนาะ สีม่วงแล้วขนมสั้นนะครับ
หน้าตามันก็นึบงับนึบงับครับพี่น้อง บายบายครับพี่น้อง ไว้เจอกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เนยด้วยครับ
เจ้า นะครับบ๊ายบายทริปหน้ามีอย่างดีๆกะสินำมาฝากพี่ฝากน้องกันคือเก่านะครับผม
บ๊ายบาย